ในช่วงเทศกาลที่มีวันหยุดยาวนะครับยวดยานพาหนะก็มีความสำคัญ หากที่จะต้องมีการเดินทางไกลก็ควรที่จะมีการตรวจสอบเช็คสภาพก่อนออกเดินทางนะครับ วิธีในการเช็คสภาพรถเบื้องต้นเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีวิธีใดบ้างนะครับ ไปติดตามจากรายงานครับ
ช่วงเทศกาลปีใหม่หรือเทศกาลที่มีวันหยุดยาว หลายคนก็คงมีการวางแผนไปเที่ยวต่างจังหวัด หรืออาจจะกลับภูมิลำเนา แต่ถ้าหากต้องการความราบรื่น มีความสุข และปลอดภัยในการเดินทางทั้งต่อตัวคุณเองกับผู้ร่วมเดินทาง หรือติดตามคุณไปด้วยแล้ว สิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ การตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาและก็หงุดหงิดกับปัญหาเรื่องรถระหว่างการเดินทาง หรืออาจนำไปสู่อุบัติเหตุได้ง่ายทั้งยังช่วยให้มั่นใจในการขับขี่ได้อย่างปลอดภัย สำหรับวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นก็สามารถที่จะทำได้ดังนี้ค่ะ ตรวจรถภายนอก หนึ่ง ยาง ตรวจความดันลมยาง ดอกยาง และรอยฉีกขาด ตรวจดูว่าขันแน่นดีแล้ว แต่ก็ไม่แน่นจนเกินไปจนคลายออกไม่ได้ด้วยตัวเองนะคะ สอง รอยรั่วซึม ตรวจดูว่ามีร่องรอยน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกหรือว่าน้ำรั่วซึมจากใต้ท้องรถหรือไม่ สาม ยางปัดน้ำฝน ทดลองปัดดูค่ะ สี่ ไฟส่องสว่าง ตรวจดูไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟเลี้ยว หรืออื่นๆ รวมทั้งระดับไฟหน้าด้วยว่าปกติดี ตรวจภายในรถ หนึ่ง ยางอะไหล่และแม่แรงค่ะ ตรวจเช็คลมยางและก็ให้แน่ใจว่าแม่แรงและด้ามขันใช้งานได้ตามปกติ สอง เข็มขัดนิรภัย ตรวจเช็คว่าหัวเข็มขัดนั้นสามารถล็อกได้เรียบร้อย สาม แตร ให้แน่ใจว่าเสียงดังค่ะ สี่ แผงควบคุมและอุปกรณ์ ตรวจดูให้แน่ใจว่าทำงานเป็นปกติ ห้า เบรก เช็คระยะฟรีขาเบรกอยู่ในค่ากำหนดหรือไม่ หก ฟิวส์สำรองที่เตรียมไว้ต้องมีขนาดค่ากระแสใช้ได้ตามที่กำหนดที่แผงฟิวส์ตรวจใต้ฝากระโปรงหน้าค่ะ เจ็ด ระดับน้ำหล่อเย็นควรที่จะมีอยู่ถึงระดับสูงสุดในถังพักสำรอง แปด หม้อน้ำและท่อยาง ควรดูด้านหน้าหม้อน้ำอย่างหมดจดไม่มีเศษวัสดุหรือใบไม้ติดอยู่ ดูว่ายางนั้นมีรอยแยกเปื่อย หรือว่ามีรอยฉีกขาดหรือว่าหลวมหรือไม่ เก้า สายพานขับต่างๆต้องไม่มีรอยแตก เลอะน้ำมันหล่อลื่น และความดึงสายพานอยู่ในค่ากำหนด สิบ แบตเตอรี่และสายไฟ ตรวจดูและเติมน้ำกลั่นให้ได้ระดับที่กำหนด ดูเปลือกแบตเตอรี่ว่ามีร่องรอยเสียหายหรือไม่ ดูขั้วต่อและสายไฟว่าอยู่ในสภาพดีหรือไม่ด้วยค่ะ สิบเอ็ด ตรวจดูว่าระดับน้ำมันพวงมาลัย power น้ำมันเบรก และคลัตช์อยู่ในระดับที่ถูกต้องแล้ว สิบสอง ท่อน้ำมันเชื้อเพลิง ตรวจดูว่าท่อน้ำมันมีการรั่วหรือว่าหลุดหรือไม่ สิบสาม น้ำฉีดกระจกควรที่จะเติมให้เต็มอยู่เสมอนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ควรที่จะเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นในยามฉุกเฉิน เช่นแม่แรงที่ใช้งานได้ดี ล้ออะไหล่ ไฟฉาย ชุดไขควง และสายพ่วงแบต ซึ่งการเตรียมการทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลาเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ และหากมีสิ่งผิดปกติเพียงเล็กน้อย ก็อย่ามองข้ามนะคะ และเพื่อความไม่ประมาทด้วยแล้ว ควรที่จะเลือกอู่ที่ได้มาตรฐาน หรือว่าที่ไว้ใจได้ ตรวจเช็คสภาพก็จะเป็นดีที่สุด เพราะว่าหากเจอมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาเป็นช่างซ่อมรถด้วยแล้วล่ะก็ คงต้องเสียเงินอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเขาอาจจะสลับสับเปลี่ยนอะไหล่ของคุณก็เป็นได้ ส่วนท่านใดที่ติดกล้องวงจรปิดรถไว้ ก็ควรที่จะตรวจหน่วยความจำไว้ด้วยเช่นกันนะคะ หากเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ก็จะได้มีพยานและหลักฐานกับผู้ที่กระทำความผิดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ควรที่จะต้องตรวจเช็คและแก้ไขให้ดีก่อนที่จะออกเดินทาง โดยช่างมืออาชีพที่คุณไว้ใจได้ เพื่อให้การเดินทางของคุณนั้นราบรื่นปลอดภัย ที่สำคัญจะได้มีความสุขในการเดินทางท่องเที่ยวตลอดการเดินทางด้วยค่ะ ทีมข่าวทีวี ยี่สิบสี่ สถานีประชาชนรายงาน